ที่จริงอะจริงอยู่ท่านตรัสว่าทานศีลภาวนานะ แต่สิ่งเหล่านี้จะเป็นทานหรือศีลหรือภาวนาเนี่ยสิ่งเหล่านี้ จะเกิดขึ้นมาก็ต่อเมื่อเรามีสัมมาทิฏฐิ สิ่งที่เราลืมไม่ได้หรือสิ่งที่เราจะต้องนึกถึงขั้นแรกเลยก็คือ สัมมาทิฏฐิ ทานศีลภาวนานี่จะพูดแล้วก็คือเหมือนกับคือมรรคนั่นแหละคือมรรค แต่มรรคเนี่ยก็คือต้องมี สัมมาทิฏฐิต้องมาก่อนต้องนำหน้า เพราะนั้นถ้าเราไม่มีสัมมาทิฏฐิเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาเราก็ไม่ทำถูกไหมอยู่ดีๆเรามาใช้ให้คนไปทำทานสิไปรักษาศีลสิ ไปทำภาวนาสิ แต่ถ้าเขาไม่รู้ว่า เพื่ออะไรอ่ะ เขาก็ไม่ทำถูกไหมจุดประสงค์คืออะไรทำทำไมเพื่ออะไรได้บุญได้ยังไงเนี่ย เพราะฉะนั้นการปฏิบัติทานศีลภาวนาจริงอยู่พระเจ้าตรัสว่าเป็นบุญกิริยาวัตถุด้วย แต่ภันเตมองว่าภันเตถือในมุมที่ว่า ทานศีลภาวนาคือจะทำให้เรา หมดกิเลสหมดกิเลสสำหรับภันเตแล้วคำสอนของพระเจ้าก็คือ มีทางเดียวมีสิ่งเดียวก็คือวิมุตติก็คือความหลุดพ้น แต่ถ้าพูดถึงบุญนี่ก็คือมันยังเป็นไปเพื่อการเกิดอีกอ่ะ บุญนี่ก็คือเพื่อเกิดอีกอ่ะ ซึ่งภันเตมองว่า โอเคแหละมันก็มีอยู่นั่นแหละแต่เราไม่มุ่งหวังแต่เราจะพูดถึงทานศีลภาวนาในมุมของการที่จะทำให้เราหมดกิเลส หมดกิเลสในฐานะที่เป็น องค์ของเป็นตัวของ มรรค เป็นทางให้ถึงความพ้นทุกข์แบบเนี้ย ทีนี้ทานเนี่ยชื่อของมันก็คือ การให้อ่ะ คำว่าให้ในที่นี้ก็คือ ก็ตามตัวหนังสือนั่นแหละก็คือ ให้จริงๆแต่ถ้าให้แต่ก็ หวังที่จะได้อะไรกลับมา อย่างนี้ภันเตก็ไม่ถือว่าเป็นการให้ ก็ไม่ถือว่าเป็นการให้จริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำเราสละเราให้อะไรออกไปเนี่ยเราให้ไปเพราะว่า มุ่งหวังที่เราจะละความตระหนี่ของเรา ไม่จำเป็นต้องให้ในให้กับพระหรอก ให้ได้หมดแหละพุทธเจ้าบอกแม้แต่เทน้ำล้างหม้อลงในหลุมโสโครก ก็ได้การให้นี่ให้ได้ทุกชนิด หลายรูปแบบ ไม่จำเป็นว่าถ้าอยากจะจาคะแล้วก็ต้องมาที่วัดจาคะแล้วก็ต้องถวายพระจาคะแล้วถวายพระ อย่างนั้นก็ถูกมันถูกสำหรับคนที่หวังบุญ มันถูกสำหรับคนที่ต้องการอยากได้บุญมากๆมันก็ถูกของเขาเราก็ไม่เถียงโอเคพระมีศีลอะไรดีกว่าก็ไปทำกับเนื้อนาดีก็จะได้บุญมากแต่นั่นให้รู้ไปเถอะเป็นไปเพื่อการเกิดอีกเป็นไปเพื่ออัตภาพเป็นไปเพื่อภพเพื่อชาติเพื่อชรามรณะต่อไปอีก ซึ่งถ้าพูด ตรงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ ไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปทำอะไรแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นไปเพื่อการได้อัตภาพ แต่การสนับสนุนเราจะให้พระก็ได้แต่เราก็ให้ไม่ใช่ให้ในมุมที่ว่าเดี๋ยวเราจะได้บุญมากนะ เราให้ในมุมที่ว่าเพื่อที่จะได้สนับสนุนให้ท่านได้อยู่ปฏิบัติตามธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าต่อไปให้ท่านได้ทรง ธรรมวินัยเนี่ยเอาไว้เพราะว่าคำสอนของพระเจ้าเนี่ยมันเก็บไว้ที่อื่นไม่ได้มันเก็บไว้ได้แต่ที่คน <laughs> คนที่ปฏิบัตินี่แหละที่จะเก็บคำสอนไม่ได้หนังสือก็เก็บไว้ก็ได้จริงอ่ะแต่นั่นมันไม่ใช่ของจริงไงมันเป็นแค่ตัวหนังสือไง แต่สำหรับคนเราเนี่ยถ้าเอามาปฏิบัติตามธรรมะเนี่ยก็คือจะเป็นที่เก็บธรรมะวินัย เอาไว้ได้แล้วก็สืบทอดกันต่อไปได้ในเมื่อมันอยู่ในคนอยู่ในกายวาจา ใจของคนนั่นแหละทีนี้เราจะให้เราจะสละอะไรแก่ท่านไปก็เพื่อ ให้ท่านได้ทรงคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาไว้เหมือนว่าเป็นที่เก็บ คำสอนของพระเจ้า เอาไว้เราก็ได้รักษาศาสนา ไปในตัวและก็การบำรุงศาสนาก็จะเป็นไปอย่างนี้ ทีนี้ ส่วนเรื่องได้บุญเราไม่ต้องหวังหรอกเรื่องพวกนี้ มันได้อยู่แล้วแหละทำความดีทุกอย่างบุญเป็นเครื่องล้างบาปชำระบาป ได้หมดแหละเราทำความดีเป็นบุญหมดแหละ แต่ที่เราให้เนี่ยก็เพื่ออยากจะละความตระหนี่อยากจะสละออกไป ละความยึดติดในทรัพย์ ที่เราหามาได้เพราะว่า ทรัพย์กว่าจะหามาได้มันก็ยากลำบาก พอได้มาแล้วเราก็ ตระหนี่ไม่อยากจะให้ หรือถ้าอยากจะให้ออกไปเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะได้ อะไรกลับมาซึ่งมันก็เป็นเหมือน กับการ ลงทุนอย่างหนึ่งการทำธุรกิจ อย่างหนึ่ง ซึ่งไม่ได้ขูดเกลาเลยไม่ได้เป็น สันเลขาที่ไม่ได้ขูดเกลาเลย ยิ่งให้ยิ่งกับมีความโลภมากยิ่งให้กับ ยิ่งมีความต้องการมาก บางคนให้เพื่อให้มีชื่อเสียงมีเกียรติยศ สารพัดซึ่งการให้พวกนี้ ผิดไหมไม่ผิด แต่แค่ ไม่ได้เป็นไปเพื่อการละกิเลส ไม่ได้เป็นไปเพื่อการละกิเลสเฉยๆทีนี้คนที่จะมาให้เพื่อการละกิเลสเนี่ย เขาก็ต้องมีสัมมาทิฐิก่อนไงถ้าเขาไม่มีเนี่ยเขาจะทำแบบนี้ไม่ได้ เขาก็จะทำแบบนี้ไม่ได้เขาก็คิดแต่ว่า หากำไรอ่ะทำบุญที่ไหนได้บุญมากก็จะทำที่นั่น ที่ไหนทำแล้วรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยได้บุญก็จะไม่ทำซึ่ง เพราะฉะนั้นคนที่จะมาให้มาสละจริงๆเขาต้องมามองให้เห็นก่อนว่า ว่าทุกวันนี้ที่เรา มีความทุกข์ต่างๆเนี่ยเพราะว่าสิ่งที่เรายึดติดหรือยึดถือ ซึ่งทรัพย์เงินที่เราหามาได้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรายึดถือ ซึ่งเราก็ต้องพยายามฝึกที่จะ ละมันไปบ้างเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นเนี่ย คือเป็นเตมอง คนที่จะเดินอยู่ในมรรคจริงๆมรรคของพุทธเจ้าที่จะทำให้เรา เดินไปเพื่อความดับทุกข์จริงๆเนี่ยคนนั้นนี่ต้องมีสัมมาทิฐิที่ มาก มากพอแหละมันต้องเป็นขั้น สัมมาทิฐิในระดับของอริยะเป็นโลกุตระเป็นไปเพื่อการไม่เกิด ทีเนี้ยทานเนี่ยทำไมต้องให้ทานก่อนเพราะว่ามันที่ หยาบที่สุด มันเป็นเรื่อง ภายนอกมันเป็นเรื่องหยาบที่สุดแต่เวลาเราให้สละได้จริงๆในแต่ละครั้งอ่ะ ที่จริงแล้วสิ่งนี้ที่เราสละไปเนี่ยมันก็เป็นอุปธิอย่างหนึ่งเหมือนกัน พระพุทธเจ้าบอกว่าการสละอันสูงสุดก็คือการ สละ อุปาธิ คำว่าอุปาธิเนี่ยหมายถึงเป็น ที่ตั้งของอุปาทาน คือถ้าเกิดว่า เราไปยึดถืออะไรสิ่งที่ยึดถือสิ่งนั้นก็คืออุปาธิ ส่วนการยึดเนี่ยการไปยึดเนี่ยก็คือ อุปาทาน แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่มีอุปาทานสิ่งนั้นก็จะไม่ใช่อุปาธิ เนี่ยบันเตยกตัวอย่างเหมือนอย่างขวดเนี่ย ขณะที่บันเตถืออยู่อย่างนี้นะ การที่เราถือเนี่ยกิริยาที่ถือเนี่ยคืออุปทาน ส่วนในตัวเนี้ย คืออุปธิเป็นที่ให้เราถือ เป็นที่ตั้งของอุปทานแต่ถ้าเมื่อไหร่บันเตไม่ถือบันเตตั้งไว้แบบเนี้ย บันเตก็จะไม่มีอุปทานแล้วไอเนี้ยก็ไม่ใช่อุปธิสำหรับบันเตเพราะยังไม่เกิดการถือ แต่ถ้าเมื่อไหร่ถือปั๊บอุปธิอุปทานก็จะเกิดบางทีท่านก็พูดว่าให้เราละอุปทานก็คือละการถือหรือไม่บางทีท่านก็บอกให้เราละอุปาธิก็คือละสิ่งที่ ถือก็คือละเนี่ยเพราะฉะนั้นอุปธิกับอุปทานนี่คือมันอยู่ด้วยกัน มันถ้ามีการถือก็ต้องมีสิ่งที่ถูกถือ อยู่ในตัวก็คือถ้าเราพูดแล้วก็คือ ขันธ์ห้าก็เป็นอุปธิเมื่อไหร่ที่มีฉันทะราคะนันทิมีตัณหามันก็จะกลายเป็น อุปธิอย่างเงี้ยนั่นแหละ ทีนี้พระเจ้าก็ฝึกให้เราละเนี่ยอย่างเช่นเป็นทรัพย์เราก็มีอุปทานยึดมันอันนี้ก็เป็นอุปธิ ทีนี้ท่านก็ให้เราฝึกที่จะ สละออกไปก็คือ ละมันให้โดยการให้คนอื่นไปซะ บางสิ่งบางอย่างก็ให้คนอื่นพอเราให้ไปเนี่ยมันก็เป็นการ ฝืนใจอ่ะยิ่งเป็นสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบถ้าเราให้ได้นี่เราก็ต้อง ตัดอะไรเยอะไงตัดความยึดติด เยอะอย่างเงี้ย แต่พอเราให้ไปได้เราสละไปได้เราก็จะรู้ว่ามันเบาเนี่ย ตอนที่ถือด้วยความที่เราถืออยู่นานๆแบบนี้บางทีเราอาจจะ ไม่รู้สึกว่ามันหนักเพราะเราชินกับน้ำหนัก ที่เราถือเพราะเราถือมันนานแล้วไง ถือมันนานแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นปกตินะไม่ได้หนักอะไร แต่ถ้าเมื่อไหร่วันหนึ่งเราเกิดวางสิ่งนี้เข้าไปได้ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันเบากว่ากันเยอะเลยอ่ะ
นี่คือการให้ของผู้ที่มีสัมมาทิฐิแล้ว ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ คือสัมมาทิฏฐิในที่นี้หมายถึงสัมมาทิฏฐิที่สูงขึ้นไปนะไม่ใช่สัมมาทิฏฐิเรื่องทำบุญให้ได้บุญอะไรแบบนี้นะคือเป็นสัมมาทิฏฐิที่มันสูงขึ้นไป คือให้เพื่อที่จะ ละ อุปธิออกไปสิ่งที่เราเก็บมาเนี่ยเราก็พยายามที่จะละแบ่งปันออกไปเพื่อประโยชน์ของคนอื่นไม่กำหนัดในทรัพย์ ที่หามาได้ แบ่งปันคนอื่น เนี่ย ทีนี้เมื่อทำแค่นี้แล้วอ่ะมันก็ยังไม่พอหรอกท่านก็เลยบอกว่ามันก็ดีแล้วล่ะในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราจะอยู่ในโลกนี้โดยที่ไม่มีศีลมันไม่ได้ โอเค